กังหันน้ำชัยพัฒนา พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงตระหนักถึงความรุนแรงของปัญหาที่เกิดขึ้น และทรงห่วงใยต่อประสบนิกรที่ต้องเผชิญในเรื่องดังกล่าวเมื่อวันที่ 24 ธันวาคม 2531 ได้พระราชทานพระราชดำริในการแก้ปัญหา น้ำเสียด้วยการใช้เครื่องกลเติมอากาศโดยพระราชทานรูปแบบสิ่งประดิษฐ์ที่เรียบง่าย แต่มีประสิทธิภาพสูงในการบำบัดน้ำเสียซึ่งเป็นที่รู้จักกันดีในชื่อ กังหันน้ำชัยพัฒนาและนำมาใช้ในการปรับปรุงคุณภาพน้ำ ตามสถานที่ต่างๆทั่วทุกภูมิภาค กังหันน้ำชัยพัฒนาเครื่องกลเติมอากาศ ที่ผิวน้ำหมุนช้าแบบทุ่นลอย พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงห่วงใยในความเดือดร้อนทุกข์ยากที่เกิดขึ้นนี้ ได้เสด็จพระราชดำเนินทอดพระเนตรสภาพน้ำเสียในพื้นที่หลายแห่งหลายหลายครั้ง ทั้งในเขตกรุงเทพมหานครปริมณฑลและต่างจังหวัดพร้อมทั้งพระราชทานพระราชดำริเกี่ยวกับการแก้ไขน้ำเน่าเสีย ในระยะแรกระหว่างปีพ.ศ. 2527 ถึง 2530 ทรงแนะนำให้ใช้น้ำที่มีคุณภาพดีช่วยบรรเทาน้ำเสียและวิธีกรองน้ำเสียด้วยผักตบชวา และพืชน้ำต่างๆซึ่งสามารถช่วยแก้ปัญหา ได้ผลระดับหนึ่ง ต่อมาในช่วงปี 2531 เป็นต้นมาสภาพความเน่าเสียของน้ำบริเวณต่างๆมีอัตราแนวโน้มรุนแรงมากยิ่งขึ้น การใช้ธรรมชาติไม่อาจบรรเทาความเน่าเสียของน้ำอย่างมีประสิทธิภาพเท่าที่ควร พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวจึงขอพระราชทานราชดำริ ให้ประดิษฐ์เครื่องกลเติมอากาศแบบประหยัดค่าใช้จ่าย สามารถผลิตได้เองในประเทศซึ่งมีรูปแบบไทยทำไทยใช้โดยทรงได้แนวทางจากหลุกซึ่งเป็นอุปกรณ์วิทน้ำเข้านาอันเป็นภูมิปัญญาชาวบ้าน เป็นจุดคิดค้นเบื้องต้นและทรงมุ่งหวังที่จะช่วยแบ่งเบาภาระ ของรัฐบาลในการบรรเทาน้ำเน่าเสียอีกทางหนึ่งด้วย การนี้จึงทรงพระกรุณาโปรดเกล้า ให้มูลนิธิชัยพัฒนาสนับสนุนงบประมาณเพื่อการศึกษาและวิจัยสิ่งประดิษฐ์ใหม่นี้ โดยดำเนินการจัดสร้างเครื่องมือบำบัดน้ำเสียร่วมกับกรมชลประทานซึ่งได้มีการผลิตเครื่องกลเติมอากาศขึ้นในเวลาต่อมา และรู้จักกันแพร่หลายทั่วประเทศในปัจจุบันก็คือกังหันน้ำชัยพัฒนา พระราชดำริเมื่อวันที่ 24 ธันวาคม พ.ศ. 2531 พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวได้พระราชทานรูปแบบและพระราชดำริเรื่องการแก้ไขปัญหาน้ำเสีย โดยการเติมออกซิเจนในน้ำ มีสาระสำคัญคือ การเติม อากาศลงในน้ำเสีย มี2วิธี 1 ใช้ อัดอากาศเข้าไป ทางท่อเป่าลงใต้น้ำ น่าจะทำได้โดยกังหันวิทน้ำวิทตักขึ้นไปบนผิวน้ำแล้วปล่อยให้ตกลงไปยังผิวน้ำตามเดิม โดยที่กังหันน้ำดังกล่าวจะหมุนช้าด้วยกำลังของมอเตอร์ไฟฟ้าขนาดเล็กไม่เกิน2แรงม้า หรืออาจจะใช้พลังงานน้ำไหลก็ได้ จึงสมควรพิจารณาสร้างต้นแบบและนำไปติดตั้งทดลองใช้บำบัดน้ำเสียที่ภายในบริเวณโรงพยาบาลพระมงกุฎเกล้าและวัดบวรนิเวศวิหาร การศึกษาวิจัยและพัฒนา กรมชลประทาน รับสนองพระราชดำริในการศึกษาและสร้างต้นแบบโดยดัดแปลงเครื่องสูบน้ำพลังน้ำจากกังหันน้ำ สู่น้ำทุ่นลอย เปลี่ยนเป็นกังหันน้ำชัยพัฒนาและได้นำมาติดตั้งใน กิจกรรมบำบัดน้ำเสียที่โรงพยาบาล พระมงกุฎเกล้าเมื่อวันที่ 1 พ.ศ. พฤษภาคม 2532 และที่วัดบวรนิเวศวิหารเมื่อวันที่ 3 พฤษภาคม 2532 เพื่อศึกษาวิจัย และพัฒนาระบบน้ำบำบัดน้ำเสีย เป็นระยะเวลา 4-5 ปี คุณสมบัติกังหันน้ำชัยพัฒนาหรือเครื่องกลเติมอากาศที่ผิวน้ำหมุนช้าแบบทุ่นลอย ซึ่งเป็นโมเดล RX-2 หมายถึง Royal Experiment แบบที่ 2 มีคุณสมบัติในการถ่ายเทออกซิเจนได้สูงถึง 1.2 กิโลกรัมของออกซิเจน แรงม้าชั่วโมง สามารถไปใช้ในกิจกรรม ปรับปรุงคุณภาพน้ำได้อย่างอเนกประสงค์ ติดตั้งง่ายเหมาะสำหรับใช้ในแหล่งน้ำธรรมชาติได้แก่สระน้ำหนองน้ำคลองบึงลำห้วยที่มีความลึกมากกว่า 1 เมตรและมีความกว้างกว่า 3 เมตร ขอบคุณครับ